หลังจากที่อึนทักเปิดประตูตามคิมชินออกมาและเธอตัดสินใจจะแต่งงานกับเขาแน่นอนว่ามันทำให้คิมชินอึ้งที่อยู่ดีๆมีคนมาบอกรักซะงั้นแต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ได้เวลาเลาะ ช่วงนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแต่บอกได้คำเดียวว่านางเอกน่ารักมาก ในระหว่างที่พวกเขาเดินด้วยกันลมพัดทำให้ใบเมเปิ้ลตกลงมาอึนทักจึงพยายามคว้าจับแต่คนที่จับได้ก็คือคิมชินว่ากันว่าถ้าจับใบเมเปิ้ลที่ตกลงมาได้จะทำให้ตกหลุมรักคนที่เดินอยู่ด้วยอึนทักจึงบอกให้เขารีบเอาทิ้งแต่ว่าเธอบอกรักฉันนี่แล้วคุณลุงเป็น Goblin หรือเปล่าล่ะไม่ใช่คิมชินปฏิเสธทุกครั้งที่เธอถามแต่ถ้าฉันจับไว้แล้วจะทำไมอึนทักก็บอกว่าจะได้ไปเดินกับโอป้าหล่อๆตรงนู้นไงเธอจึงหยิบใบเมเปิ้ลแล้ววิ่งไปหาผู้ชายคนนั้นแต่ที่ไหนได้นั่นมันผีแคนาดา
ผีแคนาดาผีแคนาดา
จากนั้นคิมชินให้อึนทักมารอที่โรงแรมห้ามไปไหนอย่าดื้ออย่าซน you know ซึ่งอึนทักก็บอกว่าจะให้รออยู่ตรงนี้ตัวคนเดียวมันก็อันตรายแถมหนูไม่รู้จักใครเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอผีมาเงินติดตัวก็ไม่มี
เข้าใจเนอะว่าหมายความว่ายังไงอะ
ไม่เห็นเข้าใจนี่รออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนเดี๋ยวกลับมา ครับเงินก็ไม่ได้แถมยังโดนทิ้งอีก ทางด้านยมทูตรุ่นน้องเอาเอกสารมาให้เป็นเอกสารเรื่องวิญญาณที่หายไปเขาต้องเขียนรายงานส่งยมทูตจะเรียกคนที่ตายและฟื้นว่าวิญญาณที่หายไปมนุษย์เรียกว่าปาฏิหาริย์แต่กรณีของยมทูตคนนี้มันพิเศษเธอคนนั้นฟื้นขึ้นมาเพราะใครบางคนระหว่างที่พวกเขาคุยกันมีชายหญิงคู่หนึ่งเดินเข้ามาในร้านแล้วทะเลาะกันยมทูตจึงใส่หมวกแล้วเดินไปหาสองคนนั้นถ้าเกิดยมทูตได้ใส่หมวกมนุษย์ธรรมดาจะมองไม่เห็นนอกจากเทพหรือดวงวิญญาณแน่นอนว่าสองคนนี้ได้ตายไปแล้วสาเหตุการตายก็คือผู้ชายขับรถชนผู้หญิงจนเสียชีวิตทั้งคู่ยมทูตจึงให้ฝ่ายหญิงดื่มชาลบความทรงจำจะได้ลืมความทุกข์ทั้งหมดในชาตินี้แต่ฝ่ายชายไม่มีสิทธิ์เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาขับรถชนคนตายซึ่งเขาคือคนที่ขับรถชนแม่อึนทักคุณต้องจำความทุกข์ของตัวเองพอตกนรกร่างกายคุณจะโดนเผาไหม้ทรมานไม่มีวันจบสิ้นคุณจะไม่มีวันลืมความเจ็บปวดนั้นผมรู้จักชายคนหนึ่งเขาอยู่บนโลกนี้มานานแสนนานถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอมตะแต่มันก็ไม่ช่วยให้เขามีความสุขได้เลยสักครั้งเพราะว่าเขาต้องทนทุกข์เห็นคนที่รักคอยจากไปทีละคนมันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุด ตอนนี้คิมชินมาเยี่ยมหลุมศพเด็กที่ไปจากโคลยอด้วยกันเขาถูกฝังไว้ที่นี่ฝังไว้กับหลานๆของเขาชีวิตอมตะไม่ใช่รางวัลแต่มันเป็นการลงโทษเขาไม่มีทางลืมคนที่ตายไปได้เลยสักคน ทางด้านอึนทักเธอรู้สึกเบื่อจึงออกตามหาคิมชินและนั่งรอเป็นเพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นจนค่ำ หลังจากที่ทำอะไรเสร็จอึนทักจึงถามคิมชินว่าเคยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนคิมชินก็บอกว่าอยู่นานพอที่จะเห็นกระท่อมน้อยกลายเป็นโรงแรมพออึนทักรู้ว่าโรงแรมนั้นเป็นของคิมชินสายตาของเธอดูเปล่งประกายมากแต่เรื่องนั้นไม่สำคัญที่สำคัญก็คือตอนนี้ที่เกาหลี10 โมงเธอต้องไปโรงเรียนสายแน่ๆแน่นอนว่าอึนทักโดนครูที่ปรึกษาดูตามระเบียบแต่ว่าครูคนนี้โคตรลำเอียงเห็นว่าอึนทักไม่มีพ่อแม่ทางบ้านฐานะยากจนก็เอาแต่ดูด่าว่าเธอสารพัดผิดกับครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยถึงแม้ลูกพวกเขาจะมาช้าหรือไม่มาครูก็ไม่ว่าเลยสักนิด เป็นครูที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรือยังไง ชีวิตของอึนทักหลังจากที่แม่จากไปเธอก็ไม่เคยมีความสุขเลยแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปการที่ได้รู้จักคิมชินมันทำให้เธอมีความสุขอย่างน้อยก็ดีกว่าที่ผ่านมา ทางด้านคิมชินเขาแปลกใจมากว่าอึนทักเปิดประตูตามออกไปได้ยังไงเขาจึงให้ยมทูตลองเปิดประตูตามมาปรากฏว่ายมทูตตามเขาไปไม่ได้เจ๋งใช่ไหมล่ะแต่ว่าทำไมเธอคนนั้นสามารถทำในสิ่งที่ยมทูตก็ทำไม่ได้นะด้วยคำพูดนั้นมันทำให้ยมทูตสงสัยมากว่าเธอเป็นใครแต่คิมชินก็ไม่ยอมบอก ทางฝั่งอึนทักเธอสงสัยเหมือนกันว่าตัวเองมีพลังจริงๆหรออึนทักจึงตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงแคนาดาพอเปิดประตูเข้าไปดันเจอเทพซะงั้นแน่นอนว่าอึนทักไม่รู้ว่าเธอเป็นเทพแต่เทพจำอึนทักได้ดีเธอจึงเอาผักโขมให้อึนทักเอาไปแบ่งคนในครอบครัวกินโดยแกล้งบอกว่าหนุ่มให้มา พอกลับมาบ้านอึนทักก็โดนน้าด่าแกด่าว่ารู้ไหมว่าใครรอกินข้าวอยู่อึนทักก็ต้องรีบทำอาหารให้พวกท่านทานแถมวัตถุดิบมีน้อยมากโชคดีที่ได้ผักโขมมาหรือว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ระหว่างนั้นลูกสาวน้าตัวแสบดันไปเจอนิตยสารที่อึนทักเอามาจากแคนาดาเธอคิดว่าอึนทักต้องเอาเงินประกันของแม่ตัวเองหนีไปแคนาดาแน่ๆถึงแม้อึนทักจะปฏิเสธแต่น้าก็ไม่เชื่อแกโกรธและตบตีอึนทักโชคดีที่ลูกๆของน้าฉลาดน้อยไปหน่อยลูกสาวมีดบาดมือร้องโวยวายเหมือนนิ้วจะขาดลูกชายกินคิมบับจนติดคอแม่ต้องรีบเข้าไปช่วยตายคักๆบัดนี้อึนทักจึงหยิบนิตยสารและคิมบับออกไปข้างนอก เป็นเวลา10 ปีที่เธอต้องทนอยู่กับครอบครัวแบบนี้มันทำให้เธอเหนื่อยและเศร้าในเวลาเดียวกัน ตอนนี้คิมชินยังคงคิดเรื่องของอึนทักเธอสามารถเรียกกันได้เปิดประตูตามมาได้แต่ทำไมมองไม่เห็นดาบที่จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่แบบนี้ต้องไปถามให้แน่ใจ ทางฝั่งอึนทักที่เดินวนไปวนมาแล้วบังเอิญได้เจอกับคิมชินคิมชินจึงแกล้งถามว่าเรียกฉันมาทำไมรู้ไหมว่าฉันกำลังยุ่งอึนทักก็บอกว่าไม่ได้เรียกแล้วเธอคิดถึงฉันหรือเปล่าล่ะเห็นมะเห็นมะนั่นไงเป็นเพราะเธอคิดถึงฉันไงฉันถึงได้มาที่นี่อึนทักเริ่มสงสัยแล้วว่าคิดถึงก็มาได้เหรอแต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนคิมชินสงสัยว่าทำไมออกมาอยู่ข้างนอกตอนดึกๆแบบนี้อึนทักก็บอกว่ารอให้น้าหลับจากนั้นค่อยกลับบ้านแล้วรีบออกจากบ้านก่อนที่น้าจะตื่นคิมชินจึงมาเดินเล่นเป็นเพื่อนเพราะกว่าน้าจะหลับก็ประมาณเที่ยงคืน ในวันต่อมาอึนทักมาสมัครงานที่ร้านชิคเก้นที่มีเจ้าของร้านสวยมากเธอชื่อว่าซันนี่อึนทักจึงแนะนำตัวและบอกว่าตัวเองเป็นใครมายังไงซันนี่ไม่คิดอะไรมากเธอตัดสินใจรับทันทีมันทำให้อึนทักดีใจสุดๆและเธออยากจะบอกเรื่องนี้กับคิมชินเป็นคนแรกเธอจึงคิดถึงเขาแต่คิดถึงก็ไม่เห็นโผล่มาอึนทักก็เลยจุดไม้ขีดและเป่าไฟเหมือนเดิม
โอ้ย กินแต่ของแพงๆ
คิมชินจึงถามว่าทำไมไม่โทรมาบอกกันก่อนไม่คิดถึงกันเลยแต่คิดถึงแล้วไม่เห็นจะมานี่นั่นคือคำพูดของอึนทัก
แต่คิดถึงเรื่องสัญญาในอนาคตนะ รักคุณลุงนะคะ
จะว่าไปยมทูตกับกอบบินก็เพี้ยนไม่ต่างกันจะนอนแต่ละทีเขาพิถีพิถันมากคิมชินจึงโผล่เข้ามาแล้วถามเรื่องชุดนายคิดว่าแบบไหนดีถือหนังสือรูปหรือว่าแผ่นซีดีพอดีเธอเรียกฉันไปบ่อยนะเลยอยากโผล่ไปแบบดูดีและเท่หน่อย
เท่แล้ว เท่จนแสบตาเลย สุดยอด ชุดนี้ไม่น่าผ่านมั้ง
ตอนนี้มีข่าวรายงานว่ามีฝนตกหนักที่ซองบกดงทำให้ร้านของซันนี่เงียบเหงามากซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีลูกค้ายิ่งฝนตกแบบนี้ยิ่งไม่มีเธอจึงฝากให้อึนทักดูร้านแล้วมาหาแม่หมอเพื่อดูดวงแม่หมอทักว่าเรื่องงานอาจไม่ค่อยดีแต่มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญต้องระวังผู้ชายใส่หมวกสีดำทางฝั่งคิมชินเขาถามยมทูตว่าจะไปไหนยมทูตก็บอกว่าจะไปร้านซักรีดเอาหมวกไปซักจริงๆแล้วสองคนนี้ชอบกวนกันมากนะครับเป็นอะไรที่วุ่นวายดีส่วนคิมชินเขานั่งรอให้อึนทักเรียกเขาเตรียมหนังสือไว้เวลาโผล่ไปจะได้เท่ๆแต่พอคิดดูอีกทีนี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทางด้านอึนทักเธอเอาใบเมเปิลมารีดอย่างดีเพื่อนถามว่าใครให้มาอึนทักก็บอกว่ามีชายคนหนึ่งให้มาเขาช่วยหางานให้เลยอยากขอบคุณจากนั้นอึนทักเป่าไฟเรียกคิมชินเพราะมีของขวัญจะให้แต่เธอดันเจอกับยมทูตถึงแม้จะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นยมทูตก็รู้ดีว่าเธอมองเห็นเป็นเวลา10 ปีที่เขาตามหาเธอวิญญาณที่หายไปไม่นานคิมชินได้โผล่มาอึนทักจึงรีบปิดตาคิมชินเพราะว่าเป็นห่วงคิมชินก็บอกว่าไม่เป็นไรเจอกันบ่อยแล้วและยมทูตไม่มีสิทธิ์พาเจ้าสาว Goblin ไปไหนทั้งสิ้นโดยเฉพาะต่อหน้า Goblin แบบนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเปลี่ยนไปพอดีเกิดอุบัติเหตุบริเวณใกล้เคียงยมทูตจึงขอตัวไว้เจอกันใหม่หรือนัดเจอกันแบบดีๆก็ได้ ตอนนี้คิมชินยอมรับแล้วว่าตัวเองเป็น Goblin มันทำให้อึนทักโกรธเธอถามว่าทำไมต้องโกหกคิมชินก็บอกว่ามันไม่จำเป็นถ้าเธอไม่เห็นอะไรบางอย่างในตัวฉันเธอก็ไม่มีทางเป็นเจ้าสาวของ Goblin ที่ฉันทำไปก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นห่วงเธออึนทักเริ่มคิดแล้วว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ทุกวันต้องมีภูตผีบอกว่าเธอเป็นเจ้าสาวของ Goblin ถ้าใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดายมทูตก็บอกว่าไม่ควรมีชีวิตรอดแล้วทีนี้จะให้ทำยังไง ฉันอยู่บนโลกนี้มามากกว่า900 ปีฉันตามหาคนที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวฉันถ้าเธอไม่เห็นมันเธอก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับฉัน
พูดงี้ทำร้ายจิตใจกันชัดๆ
ด้วยคำพูดของคิมชินมันทำให้อึนทักรู้สึกว่าเธอไม่มีค่าอะไรสำหรับเขาอึนทักจึงเดินจากไป วันต่อมาอึนทักยังสงสัยเรื่องของคิมชินอยู่ดีเธอพยายามหาข้อมูลของ Goblin จากนิทานแต่พอนึกถึงคำพูดของคิมชินที่ผ่านมามันทำให้เธออารมณ์เสียเธอจะเลิกทุกอย่างจึงเอาใบเมเปิลแนบใส่หนังสือนิทานและออกไปแต่ทว่ามีใครบางคนมาหยิบนิทานเล่มนั้นของเธอ ทางฝั่งคิมชินเขารู้สึกเศร้าที่ทำให้อึนทักโกรธความสามารถของเขาอีกอย่างก็คือเขาสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ตามความรู้สึกตอนนี้เหมือนฝนจะตกเพราะเขารู้สึกเศร้ายมทูตจึงเดาว่านายคิดถึงเด็กสาวคนนั้นใช่ไหมคิมชินก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ทั้งสองคนคุยกันจนทำให้หลานรู้ว่าคนที่เช่าบ้านอีกคนเป็นยมทูตจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ในตัวหลานคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับหลานที่รู้ว่าอาทำให้สาวเจ็บจึงบอกให้รีบไปง้อซะง้อแบบแมนๆน่ะป้างนาฬิกาป้างเรือดำน้ำ กลับมาที่อึนทักตอนนี้เธอไม่ยอมกลับบ้านเหมือนกลับไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจึงแอบมานอนที่ร้านแต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนอึนทักอยากรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นใครกันแน่เธอจึงตามหาผีที่ชอบบอกว่าเธอเป็นเจ้าสาวของ Goblin และผีตนนั้นจึงพาเธอไปหาคุณยายที่รู้จักสี่คนที่อยู่กับอึนทักเป็นผีนะครับผีคุณยายจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่อึนทักในคืนนั้นซึ่งยายแกอยู่ในเหตุการณ์และเห็นทุกอย่างพออึนทักรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอรู้สึกผิดที่โกรธคิมชินถ้าไม่มีเขาเธอคงไม่มีความทรงจำดีๆกับแม่ถึง9ปี ตัดมาที่ป้าอึนทักป้าโกรธมากที่อึนทักหนีออกจากบ้านไม่ยอมกลับมาจากนั้นเจ้าหนี้ได้บุกมาที่บ้านพวกเขาต้องการเงินคืนถ้าไม่ได้วันนี้ป้าตายแน่ส่วนป้าก็จะพูดเรื่องสมุดบัญชีถ้าหาสมุดบัญชีเจอจะรีบจ่ายให้แม่อึนทักคงฝากเงินประกันไว้ตลอด8ปีรวมๆแล้วคงได้ประมาณ100 ล้านวอนพอรู้ว่ามีเงินเยอะเจ้าหนี้จึงถามป้าแกว่าแล้วนางเด็กคนนั้นเรียนที่ไหน พออึนทักเลิกเรียนเธอก็ต้องเจอข้อความจากเจ้ากรรมนายเวรลูกสาวของป้าขอยืมตังค์ส่งข้อความไม่พอดันตามถึงที่อึนทักจึงรีบหลบออกมาด้านข้างแต่ดันเจอกับเจ้าหนี้พอดีพวกมันไม่พูดอะไรมากจึงบังคับให้เธอขึ้นรถไป ทางด้านคิมชินที่ทานข้าวอยู่กับยมทูตไม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นอะไรอยู่ด้วยกันทีไรต้องกวนกันตลอดซึ่งจานที่ยมทูตทำแตกไปเป็นจานที่พระเจ้าหลุยที่14ใช้ งานนี้แกตายแน่เจ้ายมทูต ตัดภาพมาที่อึนทักเจ้านี่พยายามค้นหาสมุดบัญชีในกระเป๋าเป้ของเธอระหว่างนั้นคนขับรถจุดไฟพอดีอึนทักพยายามเป่ามันแต่ไม่สำเร็จฝั่งคิมชินก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรและเขากำลังทดสอบพลังกับยมทูตตอนนี้เจ้านี่หงุดหงิดมากเพราะว่าเขาไม่เห็นสมุดบัญชีป้าคนนั้นก็บอกว่าอยู่กับคนนี้คนนี้ก็บอกว่าอยู่กับป้าคนนั้นพวกแกอยากตายหรือไง ดูเหมือนว่าปานนั้นจะช่วยชีวิตเธอมันทำให้คิมชินรู้ว่าอึนทักตกอยู่ในอันตรายซึ่งอึนทักตอนนี้เธอกลัวมากสักพัก ลูกน้องรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอยู่ข้างหน้าไม่นานหลังจากนั้นไฟข้างทางเริ่มดับทีละดวงจนในที่สุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน